นนท์มาแล้วครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมพระตำหนัก โชคชัยสี่ครับผม เป็นพระตำหนักของเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ครับ ไปรับชมด้านในกันเลย สวยเลยครับ จุดแรกครับผมทางขวามือเข้ามา เป็นศาลเจ้าขององค์พระศิวะครับผมสวยเลย
พาเพื่อนๆเดินชมในรอบๆพระตำหนักนะครับ ของแต่ละจุดสวยงามมากเลยครับ ไปกันเลยครับ
เห็นนั่นเลยครับทางด้านหน้า เดี๋ยวไปเข้าไปในปากมังกรกันครับ โอ้ตัวยาวทอดยาวสวยมากครับ ไปต่อด้านในกันครับผม ไปลอดเข้าปากมังกรไปดูด้านในกันครับโอ้ ด้านในเย็นมากครับ โอ้ เป็นภาพวาด ศิลปะ พุทธแบบจีนครับผม สวยมากครับ ทั้งสองฝากฝั่งเลยนะครับ เป็นภาพวาดสีน้ำเทพเจ้าต่างๆครับผม โอ้ ด้านในค่อนข้างมืดครับ
เมื่อเข้ามา สิบ เมตรจะมืดมากครับ ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเปิดไฟให้ครับผม
ทางด้านในสวยมากครับ เป็นภาพวาดนะครับที่เราเดินเข้ามา องค์เทพยดาต่างๆครับผม โอ้ ช่วงกลางเป็นช่วงของพุทธประวัติครับผม ตั้งแต่พระพุทธเจ้าเสด็จแม่ทรงฝันประทานเห็น ว่าจะมีมหาบุรุษมาเกิด จนถึงออกบวชไปรับชมด้านในกันครับ โอ้โห สวยมากครับ ภาพจริง มีบำเพ็ญทุกกิริยาครับผม ฉันข้าวมุทปายา ผมส่องออกบวชครับผม โอ้เป็นทางอุโมงค์โค้งไปโค้งมาสวยมากครับ นี่ครับมารทั้งสาม บรรลุธรรมแล้วครับมีพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า มาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ประกาศพระพุทธศาสนาครับประกาศพระธรรม พระเทวทัตครับผม โอ้ องคุลีมารออกบวชครับ สวยมากครับ ตลอดแนวทางเดินยาวโดยประมาณ สักห้าสิบเมตรนะครับ เป็นแนวโค้งเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้รับชมกันทีละด้าน ภาพนี้คือทรงปรินิพพานครับ มองย้อนกลับไปอีก ตรงจุดที่เราเดินเข้ามานะครับผม สวยมากครับ เป็นเรื่องราวของพุทธประวัติทางพระพุทธศาสนานะครับ แต่ที่แปลกคือเป็นอุโมงค์เลี้ยวตามตัวของมังกรมา สวยเลยครับผม ให้เพื่อนๆได้เห็นกันทุกๆมุมนะครับ นี่โปรดชลินฤาษีสามพี่น้อง ผ่านมาทาง ChiangMai ที่อำเภอเมืองแวะมาเที่ยวกันครับผม สวยมาก เดินทะลุออกมาแล้วครับ บริเวณนี้คือจุดทางออก โอ้ด้านบน นี่จะเห็นเป็นตัวเกล็ดมังกรนะครับด้านบนจะเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นกันชัดๆว่าเป็นรูปของมังกรทอดยาวไป ตามลำตัวครับผม นั่นเลยครับเห็นหางมังกรทางด้านนู้น สวยมากครับ นี่เลยครับตามลำตัวทอดยาวที่เราเข้าไปรับชมด้านในเมื่อกี้ เดี๋ยวไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมด้านบนกันครับ เป็นประติมากรรม ทางพุทธศาสตร์แบบจีนที่สวยงามเลยครับ ท่านใดผ่านมาต้องมาแวะเลย กราบสักการะเจ้าแม่กวนอิมทางด้านบนตัวมังกรครับ ให้เพื่อนๆเห็นโดยรอบนะครับ สวยงามมาก มองย้อนลงไปด้านล่างครับผม นั่นเลย เห็น ทอดเป็นแนวยาวเลี้ยวไปเลี้ยวมาตัวมังกรที่เราเดินลอด เข้าไปด้านในเมื่อกี้ครับผม โอ้ยังมีเสืออีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเข้าท้องเสือกัน โชคชัยสี่เชียงใหม่ครับผมสวยเลย พาเพื่อนๆไปรับชมอีกจุดหนึ่งครับผม นั่นเลยครับเห็นพญาเสือโคร่งอยู่ทางขวามือ ทางด้านซ้ายมือครับผม เป็นองค์พระสังคำจังครับผม ปางประธานพร นี่เลยเดี๋ยวเราเข้าไปรับชม ทางด้านในของ ปากเสือกันครับพาเพื่อนๆมารับชมด้านนอกก่อน เห็นลำตัวทอดยาวนะครับ พญาเสือโคร่งครับผม สวยงามมากครับ ทางนี้ทางด้านท้ายของพญาเสือโคร่งครับ ไปครับ ที่บอกไว้เมื่อกี้ เข้าไปรับชมด้านใน ลำตัวขององค์พญาเสือโคร่งครับ ไปกันเลยครับ
ทางเข้าพญาเสือโคร่งก็อยู่ทางด้านข้างของพญามังกรครับผม
ถอดรองเท้าไว้ด้านหน้าครับผมนี่เลยอ้าปากกว้างอยู่ไปกันเลยครับ เห็นเขี้ยวใหญ่ๆนี่เลยครับ โอ้เข้ามา อากาศเย็นมากเลยครับ โอ้องค์เทพต่างๆครับผม สวยเลยครับทั้งสองด้านองค์พญายักษ์ครับ โอ้พระมหาชนกครับผม โอ้เห็นทางออกนั่นเลย อุโมงค์สูงอยู่ประมาณสามเมตรนะครับสวยมาก เป็นเรื่องราวขององค์เทพเจ้าต่างๆโอ้นี่ครับ พญานาค บริเวณทางออกทางด้านท้ายของเสือพญาเสือครับ มองย้อนกลับไปนะครับผม สวยเลยครับ มาแวะถ่ายรูปกันครับ เป็นประติมากรรมทางพระพุทธศาสนาแบบจีน ภาพวาดสวยทุกภาพเลยครับ บอกเล่าเรื่องราวของเทพเจ้า ในช่วงต่างๆ นะครับ มาเข้ามาอยู่ทางด้านในตัวเสือนะครับ เห็นฟันละบนฟันล่าง ไปครับ เดี๋ยวไปเคารพสักการะจุดต่อไปกันครับ ไปชมจุดต่อไปครับผมทางด้านขวาขององค์พญามังกรครับ โอ้ เป็นศาลขององค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือครับ สวยมากครับผม พาเพื่อนๆไปรับชมกันใกล้ๆเลยครับ องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือครับผม
ฝากเพื่อนๆที่รับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
บนกว่าครับผม
ไว้นะครับ จะได้ทราบว่าครั้งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อครับ ขอบคุณครับ
ไปด้านบนกันครับ ทางด้าน ล่างเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับผม สวยมากครับ ซูมให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆเลย ขึ้นมากราบสักการะ องค์พระพุทธเจ้าด้านบนครับผมเป็นศิลปะแบบทาง ล้านนาครับ สวยงามเลย เพื่อนๆเห็นโดยรอบนะครับ เป็นหอระฆังครับผมทางด้านบน สวยมากครับ ท่านใดผ่านมา ก่อนถึงเซ็นทรัลสนามบินครับผม โชคชัยสี่ chiangmai สวยเลย ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศโดยรอบบนหอระฆังครับ ร่มเย็นมาก มองลงไปทางด้านล่างองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือครับผม สวยมากครับผม ต้องมาเลยครับ ผ่านมาต้องมาแวะเลย ท่านใด ที่เป็นพี่น้องมีเชื้อสายจีน มากราบไหว้เคารพสักการะตามจุดๆที่ทาง โชคชัยศรีได้จัดเตรียมไว้นะครับ นั่นเลยครับ